สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่า ราคาทองเนี่ย ที่วิ่งพรวดพลาดขึ้นมาแล้วแบบนี้เนี่ย พี่ตกรถหรือยังพี่ซื้อได้ไหมแล้วคนที่ติดสถานะ sell อยู่ พี่จะออกตรงไหนได้หรือ ตรงไหนที่พี่เสี่ยงน้อยที่สุดถ้าจะออก มาดูกันนะครับ ก็เช้าก็จะเป็นในเรื่องของทางเทคนิคมากกว่านะครับ เมื่อวานสมาคมมีการปรับราคานะครับวันที่ 16 เนี่ย 3 ครั้ง ปรับมาตอนเช้าเนี่ยตอน 9:30 โดยประมาณนะครับก็บวกมาก่อนเลย150 บาทสมาคมประกาศขายออกนะครับ 28,200 นะครับและรับซื้อคืน 28,100 ปรับราคาตอนเที่ยงครึ่งนะครับ1ครั้งเพิ่มมา50 บาท แล้วก็ใช้ราคาปิดในช่วงบ่าย 2:40 นะครับ บวกขึ้นมาอีก50 บาท เท่ากับว่าเปิดมา 28,200 นะครับ ใช้ราคาประกาศขายออกนะครับครั้งสุดท้าย 28,300 แสดงว่าวันนี้ขึ้นมาอีก100 บาท รับซื้อคืน 28,200 สำหรับทองคำแท่งนะครับ ทองรูปพรรณเปิดตอนเช้าขายออก 28,700 นะครับรับซื้อคืน 27,591 บาท ขายออก 28,800 ครับและรับซื้อคืน 27,697 บาท คราวนี้มาดูสปอตนะ ขยับเท่าไหร่เอง3เหรียญเอง 1,783.5 นะครับไม่ถึงด้วย มาใช้ราคาปิดที่ 1,786 แต่พี่ดูค่าเงินบาทนะครับตอนเปิด 33.41 นะครับใช้ค่าเงินบาทราคาปิด 33.48 สปอตปรับตัวขึ้น น้อยมากนะครับแต่บาทอ่อนค่าราคา เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับทองคำแท่ง ในคืนที่เขาประกาศตัวเลขพี่จะเห็นเลยว่าด้วยบาทอ่อนที่ช่วยไว้เนี่ย ทองคำแท่ง 965 ไม่หลุด 28,000 นะครับตอนช่วงตี 2อ่ะ หล่นลงมาเกือบหลุดอ่ะ 28,000 ตอนเทสแนวรับเราอ่ะหลัก10นะครับแล้วก็สะบัดเลย นะครับ คราวนี้ก็มาดูว่า แล้ว ตัว XAU เนี่ย อันนี้เป็น time frame 1 ชั่วโมงนะครับ สำหรับพี่ๆที่ต้องการเป็น day trade เทรดสั้นต้องการเปิดและปิดวันนี้นะดูนะอย่างแรกเมื่อวานเราวัดการลงถูกไหมครับ มาเทส 1,752 เป็นจุดต่ำสุดแล้วเด้ง วันนี้เราจะมาสอนให้ดูว่าแล้วถ้าเกิดเขาขึ้นอย่างเงี้ยพี่อยากรู้เขาขึ้นได้เท่าไหร่น้องก๊อฟพี่ลากความสูงบริเวณประมาณ 1,791 เป็นความสูงก่อนที่เขาจะดีดขึ้นมานะครับพี่ลากลงมาเลยฟึบ โหลงเป็นซิกแซกนะเนี่ย แล้วก็เขาก็ขึ้นเขาเบรกความสูงที่บริเวณ 1,791 ขึ้นมาเห็นไหม ขึ้นมา ตอนนี้ทรงตัว 1,797 นะครับเนี่ยมีแนวต้านอยู่ประมาณนี้ 1,800 ผ่านไหม เอาแต่เช้าเนี่ยผ่านไหมเพราะตอนนี้ยังไม่8 โมงนะครับ อันนี้เป็น 7 6 โอ้เปิดมาก็ตอนที่ตลาดปิดเนี่ยช่วงตี 4เนี่ยก็6 โมงเนี่ย เขาเคลื่อนที่อยู่กรอบนี้แหละครับ ต้องดูว่าเช้านี้นะ หลุด 1,796 ไหม ถ้าไม่หลุด โอกาสลงยากนะครับ กอบให้แนวต้านแทบจะอันเดียวเลยเนี่ย 1,800 ให้ความสำคัญกับแนวรับ ที่ถือว่าสำคัญพี่ดูนะ 1,791 เมื่อวานเราคุยกันว่า แนวต้านอ่ะ 1,780 นะพี่ อยู่ที่ผ่านไหม ถ้าผ่านแล้วจะมีนัยสำคัญมีอยู่2ต้าน ถ้าจะทำให้ลง คือ 1,788 2ต้านนี้ เพราะว่าแถวนี้เขากองกันเยอะเห็นไหมครับเนี่ยกองกันเยอะๆเนี่ย ถ้าหากว่า เขาขึ้นได้นะ โอกาสลงจะยากมาก ยากเลย พี่ดูนะ ตอนนี้เขาผ่าน 1,780 ใช่ไหม ขึ้นไปได้แถวโซน 1,783 แถวนี้ นี่ขึ้นมาแข็งๆจริงคือ 1,788 พี่เห็นไหม จาก 80 นะ ชนมา 88 พักเลย พัก แต่จุดต่ำถูกยกขึ้นเห็นไหม แรงซื้อเนี่ยขึ้น ทั้งที่ตรงนี้มันเป็นโซน overbought จริงๆไม่ได้อยากพูดเรื่อง oversold overbought นะ เพราะถ้าหากว่าจำในเรื่องนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเทรดค่อนข้างพลาดนะ ขอให้รู้แค่ว่าอันนี้มันซื้อเกินแต่พี่ดูเด ซื้อเกินนะ วิ่งขึ้นปั่นจักรยานอยู่ด้านบนไม่ลงอ่ะ ไม่ลงด้วย แต่ถ้าลงเมื่อไหร่อยู่ที่ว่าเวลาเขาลงนะ พี่ดูนะ ถ้าลงนะ มันจะอาการแบบนี้ แบบนี้ แล้วยิ่งสูงๆแบบนี้นะ เวลาลงจะค่อนข้างแรง แต่อยู่ที่ลงเร็วอย่างเงี้ย หรือลงช้า ถ้าลงช้าจะลงลึก ถ้าลงเร็วลงแล้วเดี๋ยวขึ้นเลย เอาไว้ดูแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็น stochastic นะ ส่วน RSI โอ้โหอันนี้มาสอนละเอียดจังเลยนะ จุดต่ำพี่ดูนะ สัมผัสกันเห็นไหม ก็ว่าน่าจะพักก่อนอะสัญญาณนะ สัญญาณน่าจะพักก่อน แต่ราคาเนี่ย อยู่ที่สัญญาณเนี่ยเขาพักเร็วไหม ถ้าพักลงมาเร็วเนี่ย ขอให้รู้เลยว่า โอกาสที่ลงเร็วแล้วปรับขึ้นมันจะสูงมาก มันจะลงไม่ค่อยลึกหรอก นะครับ เผลอๆ 1,796 จะไม่หลุดออกมั้ง เนี่ยอยู่ที่ลงเร็วลงช้าครับ วันนี้ก็ดูว่า 1,791 ที่เป็นแนวรับแรกถ้าหลุดนะครับ จะมีแนวรับถัดไป 1,776 แถวนี้ ถ้าหลุดนะ รับแถวนี้จะเป็นรับที่เด้ง นะครับ จุดนี้ ถ้าหลุดลงมาอีก จุดที่น่าจะรับแล้วเด้งคือ 1,767 แถวเนี้ยชนแล้วน่าจะขึ้นเลย แต่ต้องดูตั้งแต่ตรงนี้แล้ว 91 เนี่ยหลุดไหม ถ้าไม่หลุดก็น่าจะพักจากแค่โซนกรอบเนี้ยแล้วขึ้นเลยมากกว่า ต้านให้ดูแค่ 1,800 ถ้ายืนได้มันก็จะขึ้นเรื่อยๆครับพี่ เป้าถ้าคนที่ถือนะ น่าจะประมาณ 1,820 1,815 1,820 จะประมาณเนี้ยครับ จบแล้วสำหรับเช้านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก สมาคมค้าทองนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านห้องนักลงทุนนะครับ แล้วก็ผ่านทาง YouTube และ Facebook ด้วย ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่าน ในช่วงปลายปีเราคุยกันแล้วนะ อย่าพยายามติด sell ลงซื้อครับ ขึ้นซื้อเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ